เธอก็เทียบเอาไปครับ 3.6 กลายเป็น 90 1.4 ต้องกลายเป็น เท่าไหร่ครับ3 5ประมาณ35เนาะ คิดเลขง่ายๆ 9436ไง35คูณ4ได้140ถูกไหมมันก็คิดเอาเลื่อนจุดทีหลังเนาะ ตรงนี้ก็คือเท่ากับ n คูณ18ถูกไหม18 2 3 6ถูกไหมครับ ที่มันเป็น35เพราะว่าเราขยื่นตรงนี้หน่อยตรงนี้ก็เลยขยับหน่อยนึงเนาะ n ก็เป็นเลข2ถูกไหมครับตอบข้อ1
90
ฮะ90มาจากไหนใช่ไหม90คือโมเลกุลของตัวออกซาลิกล้วนๆไงครับเทียบที่1โมเลกุลอ่ะเทียบที่1โมถ้าอันนี้1โมเป็น90อันนี้ n โมก็เป็น35 n โมคือ35 n ต้องเป็นเลข2ถูกไหม ก็คือครูใช้วิธีเทียบแบบนี้คือจริงๆใช้เศษส่วนก็ได้แล้วก็คูณไล่ไปเหมือนกันมันคือการเทียบ2ชั้นอ่ะก็คือบนล่างบนล่างเทียบไปเรื่อยๆ มีใครงงไหม เยกับไมค์งงไหมครับ
ทำไมเมื่อกี้ต้องคูณสองตรงกรัมส่วน90อะคะ
อ๋อกรดมันแตกตัว2ครั้ง
อ๋อ
บางคนไม่รู้ออกซาลิกแตกตัว2ครั้งคืออย่างนี้ออกซาลิกโครงสร้างเป็นอย่างนี้ครับ มันแตกตัว2ครั้งมันเป็น COOH ชนกัน โอ้ถ้าไม่รู้ออกซาลิกแตกตัว2ครั้ง ก็ไม่แปลกเนาะเพราะบางทีมันไม่ได้บอกเลยว่ามันแตกตัว2ครั้งเนาะ แต่ถ้าทำโจทย์มาพอสมควรจะคุ้นๆว่าออกซาลิกมันแตกตัว2ครั้งนี่หว่า นะ โอเคไม่เป็นไรถ้าไม่รู้ว่าเป็นไดโปรติกเนี่ย ถือว่ารู้วันนี้แล้วต่อไปนี้ต้องรู้นะครับ ถัดมานะครับที่มาเผาได้โพแทสเซียม แมงกาเนตเฉยๆ แล้วก๊าซออกซิเจน ก๊าซออกซิเจนที่ได้นี้จะสามารถเผาไหม้โพรเพนได้กี่โมเลกุล ไม่ให้อะไรมาเลยเธอต้องเขียนสมการการเกิดออกซิเจนเอาเองแต่เขาบอกมาชัดๆแล้วว่าด่างทับทิมเผาแล้วได้ตัวนี้กับออกซิเจน ได้แมงกานีสโฟร์ออกไซด์ด้วย คือบอกมาเป็นชื่อ ให้เธอเขียนสมการเท่านั้นเองฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากครับเธอก็เขียนไป K เขียนข้างบน KMnO4 เอาเผา K 2MnO4 บวก MnO2 บวกออกซิเจนใส่เลข2นิดนึง นะ เสร็จปั๊บอันนี้หนักเท่าไหร่ครับ แล้วก็มาเผาไหม้โพรเพนก็ C3H8 บวก5ออกซิเจนถูกไหมครับ อันนี้ช่างมันแล้วไม่ต้องเขียนแล้วไม่ต้องการแล้วถามว่าอุ้ยพี่กูเอา5มาจากไหน ก็นี่ครับ3บวกได้8ส่วน4ก็คือ3บวก2ถูกไหมก็เป็น5ไม่ต้องคิดอะไรมาก คิดตรงนี้ก่อนอันนี้หนัก150เท่าไหร่อ่ะ150เท่าไหร่159อันนี้กี่โมลครับ กี่โมลครับเนี่ย 39.5 กี่โมลครับ 0.25 โมล มาจากไหน 0.25 โมลเนาะเอ้ย158หรือ159อันนี้158ตอนนี้ก็ 0.25 โมล ถ้าอันนี้ 0.25 โมลเห็นโมลเนี่ยไม่ตกอ่ะ ไอ้นี่ก็ต้อง 0.125 โมลถูกไหมครับ เพราะมัน2ต่อ1เนาะ ถ้าอันนี้ 0.125 เพราะว่าออกซิเจนมันเท่ากันนี่ใช่ป่ะออกซิเจนมันเท่ากันครับบอกเนี่ยปริมาณเดียวกัน ก็ต้อง5ต่อ1ถูกไหมครับอันนี้ก็ต้องเป็น 0.025 ถูกไหมครับ 0.025 โมลเนี่ยกี่โมเลกุลเธอก็เอา 0.025 คูณ 6.02 คูณ 10กำลัง23 มันก็ต้องเหลือครึ่งหนึ่งเอ้ยเหลือ1ใน4ถูกไหม น่าจะประมาณตัวเลขตรงนี้นะ ทีนี้ก็เลื่อนจุดเอานะ โอ้ยเลื่อนยังไงวะเนี่ย อ๋อเลื่อนไป1ตำแหน่งก็เหลือกำลัง22ถูกไหมครับ ได้เนาะ ถามว่าข้อนี้ยากไหมก็แค่อ่านชื่อเนี่ยการอ่านชื่อสารประกอบไอออนิกอะแมงกานีสโฟร์ออกไซด์เขียนเป็นไหม แมงกานีสเอ้ยโพแทสเซียมแมงกาเนตเขียนเป็นไหมนี่เขาให้สูตรมาแล้วเห็นปะ ไอตัวนี้ให้สูตรมาเพราะเห็นว่าเขียนยากบางคนไม่รู้จักแมงกาเนตรู้จักแต่เปอร์แมงกาเนตแมงกาเนตเฉยๆไม่รู้จักก็มี แต่อันเนี้ยต้องอ่านเป็นเพราะเราเรียนมาในไอออนิกเนาะก็ต้องเขียนเอง คือความยากไม่ได้อยู่ที่ตัวข้อสอบครับแต่อยู่ที่อาศัยความรู้ หลายเรื่อง อย่างเงี้ยทำได้ทุกอย่างปริมาณสารปึ๊กแต่เขียนสูตรไม่เป็นจบเนาะ ถัดมาข้อ15ข้อ15คิดยังไงดีไม่ให้งง